twenty-eight Days Later ภาพยนตร์สยองขวัญในโลกหลังการล่มสลาย หนังที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้ซอมบี้กลับมาเป็นที่นิยมได้อีกครั้งในช่วงยุค สองพัน ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับสุดแนวขวัญใจเด็กวัยรุ่นยุคปลาย เก้าสิบ อย่างแดนนี่บอย และเขียนบทภาพยนตร์โดยอเล็กซ์ การ์แลนด์ ซึ่งทั้งคู่รู้จักและร่วมงานกันมาก่อนกับภาพยนตร์เรื่อง The Beach ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่นำแสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ จุดเริ่มต้น อย่างที่เล่าไปว่าการพบกันระหว่างแดนนี่บอยและอเล็กซ์ การ์แลนด์นั้น มาจากภาพยนตร์เรื่อง The Beach ที่ทั้งคู่ทำงานร่วมกัน ความสัมพันธ์นั้นได้ส่งผลมาถึงเรื่องนี้ อเล็กซ์ การ์แลนด์ยอมรับว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ซอมบี้ตัวยง ซึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลต่อตัวเขาในการสร้างสรรค์เรื่องราวนี้ ก็มาจากพวกหนังซอมบี้ของจอร์จ เอ โรเมโรนี่แหละ เช่นหนังที่เขาเคยดูในวัยเด็กอย่าง Night of the Living Dead ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือ Dawn of the Dead ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ทว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไป เขากลับหลงลืมความชอบนั้น จนกระทั่งเขาได้เล่นเกมอย่าง Resident Evil ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเกมนี้มันทำให้เขาหวนระลึกถึงความชอบและความหลงใหลในหนังซอมบี้ของตัวเองอีกครั้ง เขาเลยได้ทำการลงมือเขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมา โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Day of the Triffids ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเกม Resident Evil เพราะในตอนที่เขาเล่นเกม เขาตั้งข้อสังเกตว่า ตัวซอมบี้เองก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามอะไรมากนัก พวกมันเคลื่อนไหวได้ช้ามาก ความตึงเครียดและความน่ากลัวไม่ได้มาจากซอมบี้เลย แต่มาจากการที่เราไม่มีกระสุนให้จัดการพวกมันมากเท่าไหร่ จากนั้นกาแลนก็เลยเกิดคำถามขึ้นต่อว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากซอมบี้เคลื่อนไหวเร็วเท่ากับพวกสุนัข และหลังจากที่ทั้งกาแลนและแดนนี่บอยได้พูดคุยกัน บอยไม่ใช่พวกที่อินกับหนังซอมบี้มาก่อน แต่สิ่งที่เขารับรู้ได้จากการอ่านบทหนังครั้งแรกก็คือ ความโกรธ ใช่แล้ว แดนนี่บอยตีความซอมบี้ในบทของกาแลนเป็นความโกรธ ซึ่งจะแสดงความรุนแรงผ่านการแพร่กระจายของไวรัส คล้ายๆกับโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งในตอนนั้นหนังซอมบี้ก็ไม่ค่อยจะบอกสาเหตุของการเกิดซอมบี้มากเท่าไหร่ เหมือนกับว่าพวกมันฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยเวทมนต์เฮติ หรือคำสาปอะไรทำนองนั้น และตอนนั้นเองก็เป็นจุดที่ทั้งแดนนี่และกาแลนได้คิดค้นซอมบี้ สี่คูณร้อย ที่มีที่มาที่ไปจากไวรัสขึ้นมาเป็นครั้งแรกในโลกของภาพยนตร์ โดยอ้างอิงมุมมองจากคนที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจริงๆ แต่ทว่าอีกปัญหาหลักของการสร้างหนังเรื่องนี้ก็คือเงินทุน แอนดรูว์ แมคโดนัลด์ โปรดิวเซอร์ของหนังที่ออกมาพูดว่าตอนแรกหนังเรื่องนี้นั้นได้รับเงินทุนมาน้อยมากจริงๆ จากสลากกินแบ่งรัฐบาล และไม่มีสตูดิโอไหนเลยที่จะออกทุนเพิ่มให้ ทำให้เขาต้องลดเงินเดือน และค่าจ้างของนักแสดงบางคนลงแบบฉุกเฉิน เพื่อประหยัดงบการสร้าง รวมไปถึงยังต้องงงๆกับเรื่องราวที่กาแลนเขียน แต่เขาก็ยอมรับว่ามันแปลกใหม่มากในตอนนั้น และเขาก็รู้สึกหวาดกลัวมันจริงๆหลังจากที่ได้อ่านบท นักแสดง แอนดรูและแดนนี่บอยมีปัญหาในการคัดเลือกนักแสดงอย่างมาก เพราะว่าเมื่อเขายื่นข้อเสนอให้กับนักแสดงที่เก่งๆและมีชื่อเสียง คนพวกนั้นก็จะปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยในทันที หนังซอมบี้ไม่ใช่แนวสำหรับนักแสดงที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่ ซ้ำร้ายพวกเขาบางคนก็ยังมองว่ามันเป็นหนทางแห่งหายนะด้วยซ้ำ ทำให้แดนนี่บอยรู้ทันทีว่าไม่ควรเสียเวลาไปไล่ถามนักแสดงเหล่านี้อีก จนโอกาสได้ตกมายังคิลเลียนเมอร์ฟี่นักแสดง no name ที่รับบทประกอบและสมทบมาโดยตลอด ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าการที่เขายอมมาเล่นหนังเรื่องนี้นั้น จะเป็นประตูสู่อนาคตที่สวยงามของเขา คิลเลียนเมอร์ฟี่รับบทบาทจิม คนส่งพัสดุที่ตื่นขึ้นมาจากโคม่า และพบว่าผู้คนถูกคุกคามโดยไวรัสร้ายที่มีชื่อว่า Rage ซึ่งมันได้เปลี่ยนประเทศอังกฤษและโลกใบนี้ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป twenty-eight Days Later ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาตัวละคร หรือ Character Development เป็นอย่างมาก โดยปกติหนังซอมบี้ในยุคนั้นจะเน้นไปที่ซอมบี้เป็นหลัก และตัวละครมนุษย์จะเป็นตัวละครรองลงมา ซอมบี้จะมาในฐานะภัยคุกคามหลัก และไม่ได้เจาะลึกถึงการต่อสู้ทางอารมณ์และจิตวิทยาของตัวละครฝั่งมนุษย์เท่าไหร่ ซึ่ง twenty-eight Days Later นั้นท้าทายขนบธรรมเนียมเหล่านี้ โดยการเลือกไปใน way ที่เน้นพัฒนาตัวละครเป็นหลัก มีการต่อสู้ทางอารมณ์ และสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราว ให้เวลากับการสำรวจผลกระทบทางจิตวิทยา อารมณ์ของวันสิ้นโลกที่มีต่อตัวละคร สัญชาตญาณการเอาตัวรอด และผลกระทบของสถานการณ์ที่เลวร้าย ต่อความสัมพันธ์ระหว่างพวกตัวละครนำกับตัวละครอื่น ทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นมากกว่าภาพยนตร์สยองขวัญทั่วไป สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการเดินทางของตัวละครนำอย่างจิม จากผู้รอดชีวิตที่สับสนและเปราะบาง ไปสู่บุคคลที่เข้มแข็งทางด้านจิตใจและจิตวิญญาณมากขึ้น เมื่อจิมตื่นขึ้นมาจากโคม่าในตอนแรก เขาแสดงให้เห็นถึงความกลัวและความสับสน หลังจากที่เขาได้พบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ จิมก็สร้างกลุ่มคนที่เขาไว้ใจและมีปฏิสัมพันธ์ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวละครเซเลนาที่รับบทโดยนักแสดงชาวอังกฤษอย่างนาโอมิแฮร์ริสที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาอารมณ์ของเขา และกลายเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวที่สำคัญในโลกกว้างที่ความไว้ใจเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ในขณะที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าเกี่ยวกับปัญหาทางศีลธรรมในตัวคนที่รอดชีวิต และความจริงอันโหดร้ายของการเอาชีวิตรอด รวมไปถึงช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าและความเสียใจ สถานการณ์เหล่านี้บังคับให้จิมต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยากลำบากหลายครั้ง ซึ่งเป็นการทดสอบทางศีลธรรมและความอดทนในตัวของเขาไปด้วย การเปลี่ยนแปลงของจิมมาถึงจุดสูงสุด เมื่อเขาและคนอื่นๆ พบกับกองทัพและได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมพวกนั้นที่ชอบบูลลี่ กดขี่ และทำอะไรผิดศีลธรรม ทำให้จิมกลายเป็นบุคคลที่เต็มใจที่จะเสี่ยงและเสียสละเพื่อความปลอดภัยของพวกพ้องของตน ซึ่งทำให้จิมกลายเป็นตัวละครเอกที่น่าติดตามและน่าเอาใจช่วยมาก การถ่ายทำและ location และอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างชื่อที่โด่งดังที่สุดของ twenty-eight Days Later นั้นก็คือ location ลอนดอนที่ร้างผู้คน ซึ่งในบทภาพยนตร์ฉากที่คิลเลียนเมอร์ฟี่เดินออกมาจากโรงพยาบาล และเดินเตะๆไปตามท้องถนนลอนดอนที่รกร้างผู้คนนั้นมีเพียงแค่ไม่กี่หน้า แต่แดนนี่บอยกลับขยายมันออกมาในภาพยนตร์จนกลายเป็นภาพจำที่ฝังอยู่ในใจของผู้คนทั่วโลกจนถึงตอนนี้ พวกเขาสร้างสรรค์ฉากนั้นขึ้นโดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีในตอนเช้าตรู่ช่วงที่คนกลุ่มสุดท้ายกลับเข้าบ้านนอน และคนกลุ่มใหม่กำลังจะออกมาทำงาน โดยมี reference มาจากภาพถ่ายจริงที่เราพบเห็นกันในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่มีทางที่ทางกองถ่ายจะขอให้ทางสภาของเมืองปิดสะพานเวสต์มินสเตอร์เพื่อถ่ายหนังได้ ฉะนั้นพวกเขาต้องใช้เวลานั้นให้เร็วและคุ้มค่ามากที่สุด มาร์ค ทิลเดสลีย์หัวหน้าผู้ออกแบบงานสร้าง ได้เล่าว่าแผนกของเขาได้เอาขยะปลอมไปโปรยทิ้งไว้บนสะพานเวสต์มินสเตอร์เพื่อสื่อให้เห็นถึงความวุ่นวายของเรื่องในช่วงที่ซอมบี้เริ่มระบาด ฝ่าย art ได้เข้ามาตั้งแต่ตีห้าโปรยขยะไปทั่วสะพาน และพอพระอาทิตย์ขึ้น พวกเขาเตรียมจะสั่ง action ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของชายปริศนาเดินเข้ามาในเฟรมระยะไกลๆ คนคนนั้นก็คือคนเก็บขยะประจำสะพานที่กำลังทำหน้าที่ของตน เขากำลังไล่เก็บขยะที่ฝ่าย art โปรยทิ้งไว้ และเก็บมันอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญ จนทีม art ต้องรีบตะโกนไปบอกให้ชายคนนั้น stop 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 แต่ชายคนนั้นก็บ่หยุดและเก็บมันต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มตึงเครียด และวางแผนกันว่าจะโยนชายคนนั้นลงแม่น้ำยังไงดีโดยไม่ให้ถูกจับ หรือว่าเรื่องที่ทางกองถ่ายขอร้องให้สภาของเวสต์มินสเตอร์อนุญาตให้วางรถบัสที่คว่ำซึ่งเป็น prop ในตอนเปิดเรื่องไว้ที่ด้านข้างของถนนดาวนิงและทุบกระจกรถ แต่ทางสภาไม่อนุญาตและยืนยันเสียงแข็งว่าพวกเอ็งจะต้องเอารถบัสไปวางไว้ให้ไกลถนนให้มากที่สุด แต่ทว่าเมื่อถึงวันถ่าย พวกเขาไปถึงกันตั้งแต่ตีสี่และพบว่าไม่เห็นจะมีคนของสภามาคุมเลยสักคน พวกเขาก็เลยหลอยเอารถบัสไปวางล้มไว้ยังข้างถนนดาวนิงตามแผนเดิมได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็กลับพบปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม และไม่สามารถแก้หรือทำอะไรกับมันได้เลย นั่นก็คือเรื่องของนกบนสะพานเวสต์มินสเตอร์และบริเวณรอบเมือง ซึ่งสุดท้ายแดนนี่บอยตัดสินใจให้ไวรัสไม่สามารถฆ่าหรือทำอะไรนกได้ จะได้จบๆกันไปกับปัญหานี้ การถ่ายทำก็ถ่ายด้วยกล้อง Canon เอ็กซ์ แอล เอช วัน ซึ่งเป็นกล้องคุณภาพต่ำ แต่มีระบบชัตเตอร์ที่แปลก และด้วยงบประมาณอันน้อยนิด แดนนี่บอยเลยเลือกใช้กล้องแบบนี้ถ่ายทำเพื่อให้ได้ภาพที่ดูดิบเถื่อน สมจริง และสามารถประหยัดเวลาในการสร้างบรรยากาศอันน่ากลัวได้ด้วย การถ่ายทำตลอดทั้งเรื่องนั้นโหดหินมาก คิลเลียนเมอร์ฟี่นั้นยังเด็ก และยังใหม่ต่อบทบาทการแสดงนำ บางฉากเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไง แดนนี่บอยต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้เขาเล่นบางฉากได้ ยิ่งในช่วงองค์สามและท้ายเรื่องที่เหล่านักแสดงจะต้องไปเข้าค่ายทหารกันจริงๆ ซึ่งแดนนี่พยายามทำแบบนั้นเพื่อให้นักแสดงอินและเข้าถึงบทบาทได้ แต่นั่นมันก็ทำให้พวกเขาแอบเครียดอยู่ไม่น้อย พวกเขาถ่ายทำกันทั้งวันทั้งคืนในสถานที่ที่มืด เต็มไปด้วยโคลน ฝนตกหนัก และฟ้าร้องอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่สำหรับนักแสดงและสตันท์แมนหลายคน แต่เมื่อการถ่ายทำดำเนินไปก็กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
What, what came down though? What came down? The, we crashed. The other trade center's down. It's down. It's down.
เหตุการณ์โจมตีอเมริกาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ทุกคนตกอยู่ในสภาวะตระหนกและสะเทือนอารมณ์อย่างหนัก แดนนี่บอยสังเกตเห็นว่าใบปลิวประกาศตามหาบุคคลสูญหายในเรื่อง และในเหตุการณ์จริงของช่วงวินาศกรรมในอเมริกานั้นเหมือนกันมาก มีผู้คนที่หายตัวไปมากมายเหมือนกัน
Now, some very, very touching details reaching the
เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนี้ส่ง ผลหลายอย่าง หนึ่งในนั้น
Sky Central, enough to bring to you, though,
ก็คือการแสดง ให้เรา เห็นว่าเมืองใหญ่ที่เป็นมหานครของโลก
stage.
ก็กลับกลายเป็นเมืองที่อ่อนแอและเปราะบางได้ในช่วงข้ามคืน
Right now we're getting information out that it was a small commuter plane, and of course we'll let people.
ซึ่งจะสอดคล้องกับฉาก เปิดเรื่องของ twenty-eight Days Later ไปในตัว และเมื่อถึงจุดหนึ่ง แอนดรูว์ แมคโดนัลล์ก็บอกกับทีมงานว่าการถ่ายทำจะต้องหยุดลงแค่นี้ เพราะว่าเงินหมดแล้ว ทั้งๆที่ตารางการถ่ายทำของพวกเขายังไม่จบเลย การถ่ายทำจะต้องหยุด ทั้งๆที่ยังไม่ได้ถ่ายฉากจบ หลังจากการประชุมกันหัวหมุนเกี่ยวกับตอนจบ ซึ่งมีตอนจบที่หลากหลาย ซึ่งเกือบทุกแบบจะเป็นการตายของตัวละครจิมทั้งนั้นเลย แต่ถ้าว่าตอนจบที่ตัวละครจิมจะต้องตาย ไม่ว่าจะตายแบบไหน ก็กลับไม่ได้รับความนิยมจากคนดูหรือความสนใจจากใครเลย รวมไปถึงสตูดิโอที่พอเห็นฉากจบที่จิมตาย พวกเขาเลยยอมควักเงินทุนเพิ่มเติมเพื่อให้ถ่ายทำฉากจบใหม่ ที่สุดท้ายก็กลายเป็นฉากที่เราได้ดูกันในภาพยนตร์นั่นแหละ ออกฉาย หลังจากการถ่ายทำและออกฉาย หนังได้มีการฉาย test ด้วยคนดูประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน และบรรยากาศการดูหนังก็แย่มาก พวกผู้คนเดินออกไประหว่างการดูบ้าง ออกไปเข้าห้องน้ำบ้าง และดูดบุหรี่บ่อยๆบ้าง รวมไปถึงยังพูดคุยกันระหว่างดูไม่หยุด แดนนี่บอยถึงกับพูดว่าจบและอนาคตผู้กำกับ และเมื่อหนังออกฉายจริง สื่ออังกฤษส่วนใหญ่ก็วิจารณ์หนังได้แย่มาก เพราะว่ามันเป็นหนังแนวนี้ พวกเขาก็เลยมองข้ามและดูถูก แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่นาน ก็เริ่มมีกระแสปากต่อปาก คำวิจารณ์ในอเมริกานั้นดีมาก สตีเฟนคิงชื่นชอบหนังเรื่องนี้มาก และมีข่าวว่าเขาซื้อตั๋วไป แปดร้อย ใบในคืนเปิดตัวในอเมริกา และยังทำรายได้ไปมากถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญที่สหรัฐอีกด้วย แดนนี่บอยได้ไปเดินเล่นแถวย่านโซโห แล้วก็ถูกเข้าชาร์จโดยมาร์คเคอร์โมด นักวิจารณ์หนังสุดเขี้ยวที่เดินเข้ามาหาเขา บอยนึกว่าจะโดนด่าเรื่องการทำหนังเรื่องนี้ แต่ว่ามาร์คกลับชมเชยเขาไม่หยุดหย่อนว่า twenty-eight Days Later นั้นมันสุดยอดไปเลย เขาชอบมันมาก หนังประสบความสำเร็จทั้งด้านคำวิจารณ์และบ็อกซ์ออฟฟิศแบบถล่มทลาย ทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า แปดสิบห้า ล้านเหรียญ จากงบประมาณเพียงแค่ แปด ล้านเหรียญเท่านั้น กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญที่ทำกำไรได้มากที่สุดเรื่องหนึ่งในปี สองพันสอง สรุป twenty-eight Days Later ถือว่าเป็นหนังที่ท้าทายขนบและเปลี่ยนแปลงหนังแนวซอมบี้จากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่แค่เรื่องการถ่ายทำหรือการเคลื่อนไหวของซอมบี้ แต่มันคือการลงลึกไปถึงตัวละคร ความรุนแรง และด้านมืดในจิตใจของมนุษย์ ในวันที่ไม่มีอะไรมากำหนดศีลธรรมของพวกเขาได้อีกแล้ว ซอมบี้ก็ถูกนำเสนอในฐานะของคนธรรมดาที่ติดเชื้อไวรัส ทำให้เรารู้สึกเห็นใจผู้คนเหล่านี้มากขึ้น อีกทั้งหนังก็ยังถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในหนังซอมบี้ที่ดีที่สุดของโลก ทำให้หนังแนวนี้กลับมารุ่งเรือง เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง อีกทั้งยังเป็นมรดกให้คนรุ่นใหม่ได้สร้างหนัง ซีรีส์ และเกมแนว Post Apocalypse ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันในยุคปัจจุบันอีกด้วย อนาคต ตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทั้งแดนนี่ บอย อเล็กซ์ การ์แลนด์ แอนดรูว์ แมคโดนัลล์ และคิลเลียน เมอร์ฟี่ ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องภาคต่อกันอยู่ตลอด แต่ว่าพวกเขาบางคนก็กลับหงุดหงิดกับบางเรื่องราวในหนังเรื่อง twenty-eight Weeks Later ที่ออกฉายในปี สองพันเจ็ด จนสุดท้ายทางการแลนด์ก็เกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา เขาต้องการสานต่อโลกใบเดิมของเขาที่เกี่ยวกับจิม พวกเขาทุกคนจึงตกลงกันกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า และเรียกสิ่งนั้นว่า twenty-eight years later
Seven, six, eleven, five, four, seventeen, thirty-two the day before.
แล้วถ้าหากใครชื่นชอบหนังและตัวละครสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเรื่องราวจากหนังสยองขวัญที่กำลังจะตามมาอีกในอนาคต กับ Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ